ถ้าแค่เรารู้จักการจัดการทางการเงินเท่านั้นก็เท่ากับเราได้รู้จักการบริหารโอกาส
ที่เห็นชัดเจนได้อย่างหนึ่งก็คือเราได้มีโอกาสได้พบเห็นปัญหาของลูกน้องอย่างใกล้ชิดนะครับ นอกจากรับรู้ปัญหาของลูกน้องแล้วเนี่ยเรายังมีเครื่องมือในการช่วยเหลือเขาได้แนวทางปฏิบัติ แล้วก็ได้ ให้เขาได้ลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาเขาเองด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ เราได้มีโอกาสได้มีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้อง ได้ไปเยี่ยม บ้านเขาไปดูชีวิตความเป็นอยู่เขา เราไปเยี่ยมเขาเขาก็ดีใจครับ
จากการใช้ชีวิตที่ผ่านมา แค่กล้าที่จะเปลี่ยน มันปลดหนี้ได้
บัญชีรับรายจ่ายไม่เคยคิดจะทำทำไม่เป็นด้วย วางแผนการเงินคืออะไร เป็นตำรวจนะครับ ไม่ใช่นักธุรกิจ ใครมาทวงก็หามาจ่าย กู้อันนั้นมาโปะอันนี้ นั่นคือชีวิตที่มันผ่านมาของผม ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆ ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิต
มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ถ้าหากว่าเรามีวินัยทางการเงิน แน่นอนชีวิตย่อมดีขึ้น แล้วมันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานในการปฏิบัติหน้าที่ของเขา เราจะหวังประสิทธิภาพหวังความสำเร็จ โดยที่เราไม่หยิบยื่นอะไรไปให้กับพวกเขาเลยนั้น คงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ และสามารถช่วยให้การทำงานของน้องๆเราดีขึ้นไปด้วยครับ
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการนี่เขา เขาดีมากขึ้นเลิกเหล้าแล้วก็ยังเก็บเงินมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นค่ะ
จากการที่ได้เข้าพบปะพูดคุยกับน้องๆผู้เข้าร่วมโครงการและครอบครัว สามารถพูดได้ว่าโครงการนี้ไม่ได้จัดการแค่เรื่องการเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังเพิ่มโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ ความร่วมมือของเพื่อนร่วมงานและครอบครัวเพิ่มพูนกลับขึ้นมาอีกค่ะ
เมื่อก่อนนะครับแอปพลิเคชัน หรืออีเมลเนี่ยไม่คิดที่จะสนใจเรียนรู้เลยเพราะมันดูแล้วมันยุ่งยากสลับซับซ้อนพอมาได้ทดลองเรียนรู้จึงเห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันและการทำงานของเรา
นี่ไงพ่อก็กดตรงนี้เนี่ย
แต่ก่อนผมใช้ชีวิตไปวันๆก่อนหนี้ แล้วก็หาเงินใช้หนี้วนๆไปไม่มีเป้าหมายแต่โครงการนี้ สอนให้เรา ปรับชีวิต เปลี่ยนวิธีคิด พอชีวิตเรามันเริ่มเข้าที่เข้าทาง มันเหมือนมีแรงกระตุ้น ให้เรามองเป้าหมายให้ไกลขึ้น มีพลังขับดันในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน
ถ้าปล่อยให้ในหัวเราเนี่ยมันมีแต่คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าสั่งตัวเองจมอยู่ในแต่ปัญหา บางทีวิธีการมันง่ายมาก แต่บางคนนึกไม่ถึง อย่างเช่น เพิ่มเงินออมเข้าไปอีกนิด ลดเวลาในการชำระหนี้ลงอีกได้อีกตั้งหลายปี มันเป็นไปได้ครับ แค่เราเปิดใจ
ถ้าลูกน้องเรามีวินัยทางการเงินที่ดีนะครับ มีการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม เขามองเห็นอนาคตที่ดีของเขา ความเครียดเขาก็จะน้อยลง การบริการประชาชนเนี่ยย่อมดีขึ้นนะครับ ผมเองในฐานะผู้บริหารก็จะบริหารงานได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกๆฝ่ายครับ
ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเราเอง สิ่งที่เราเสนอเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ดี แต่ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่เปลี่ยน mindset มัวแต่รอให้คนอื่นมาช่วยเหลือ มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ
เราต้องการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการหนี้สิน การบริหารการเงิน ให้มีความเข้าใจในสถานการณ์ทางการเงินของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นและเราก็ได้เห็นจากโครงการนี้ก็คือมุมมองและก็ทัศนคติมี mindset ที่ดีขึ้น และอันนี้จะเป็นโอกาสในการต่อขยาย mindset อันนี้ไปสู่การใช้ชีวิตในเรื่องอื่นๆ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน แล้วก็เป็นสิ่งที่ต่อวัตถุประสงค์ของโครงการที่ว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวตำรวจแบบยั่งยืนค่ะ